เป็นไงโห ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงครับซาเนมิสุดโหด หลุดมือ เป็นไงบ้างครับทีเจ ยากไหมตัวนี้
ยากมาก
<laughs> ป๊าป๊าช่วยอะไรบ้างทีเจวาดอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ที่เจวาดตรงนี้
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ป๊าป๊าช่วยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
อ่า
ที่เจวาดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
อ่า หน้าอกเสื้อผ้าทีเจวาดหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ที่เจวาดโอ
วาด body หมดเลยทีเจสวยมากเลยวาด body ได้สวยมากเลย ป๊าป๊าวาดหน้าใช่ไหมป๊าป๊าวาดหน้าวาดหัวใช่ไหม
ป๊าป๊าวาดหน้าวาดหัววาดผมแล้วก็วาดตาแล้วก็วาดตรงนี้
ว่าจะเป็นลมแล้วเนี่ยวาดตรงนั้นนะอืม นิ้วก็ยากดูนิ้วดิ โอ้โห ดู เวรกรรมซาเนมิสุดโหดของจริง สุดยอด สวยมากเลยนะเนี่ย เก็บไว้ได้ลูกอย่าทำหายนะ
อยากเอาไปให้น้องดูแล้ว
ได้เลยลูก โอเคครับ เก่งมากลูก